เฮ้ยนัทบูมน้องเจ้าของห้องอ่ะโคตรน่ารักเลยว่ะ
ใช่เหรอ
อยากได้แบบเนี้ย
ได้จ้า
ได้จ้า
ดูนั่นดิ
ชอบมากเลยค่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะคะ อยากได้แบบนี้มากกว่าค่ะ
ได้จ้า
สวยแล้วอะ แต่ อยากเปลี่ยนเป็น แบบเนี้ย
ได้ครับ
ได้ ครับ
ตรงนู้นขอสลับกับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไปตรงนู้นด้วย เบี้ยวเบี้ยว นั้นผิดด้าน หมุน อีกหน่อยค่ะ สลับ โอ้ ชอบมากที่สุดเลยอะ แต่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ พี่คะ หนีหายไปไหนกันหมดเนี่ย